สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงาน energy พลังงานบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามเก่าคนที่น้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์ สิ่งไหนดีก็นะคะไลค์แชร์ไปให้คนอื่นให้เขาได้รับบุญกุศลเป็นสะพานบุญให้กันและกันนั่นเองนะคะ ทุกคนขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ เอ่อแล้วก็ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks คนที่ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ไม่ได้อะไรเลยคนที่ข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะ เราเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะคะ random นี้นะคะ เป็น random เกี่ยวกับองค์มหาเทพนะคะ ซึ่งเราได้อัญเชิญนะคะ องค์มหาเทพ เพศแม่นะคะ ก็คือมหาเทพนะคะ พระแม่ต่างๆมาในสี่ใบนี้ แต่เรายังไม่ได้จัดนะคะ แล้วก็องค์พ่อพิฆเนศซึ่งเป็นองค์พ่อทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก่อนจะขอองค์เทพใดๆ จะต้องขอองค์พระพิฆเนศก่อนนะคะ ขออนุญาตให้ทุกคนนะคะ มองที่องค์พระพิฆเนศนะคะ คุณอยากจะสมหวังเรื่องอะไร พระแม่เหล่าเทพพระแม่ของคุณนะคะ ท่านท่านจะประทประทานพรสิ่งใดมาให้คุณขอความสำเร็จนั้น จงบังเกิดแก่ทุกคนณที่นี้นะคะ โอเคค่ะนะคะ เราก็นะคะขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนนะคะ โอเคค่ะ เราขอวางตำแหน่งนะคะ ขอวางตำแหน่งนะคะ องค์พระแม่ พระแม่นะคะ ท่านไหนจะเปิดมาก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตองค์พ่อ นะคะ มาค่ะ เราจะจับทางด้านซ้ายก่อนนะคะ ขออนุญาตค่ะ ทุกคน พระแม่สุรัสวดีนะคะ ขอเปิดหมดก่อนนะคะ พระแม่อุมาเทวีนะคะ พระแม่อุมาเทวีนะคะ แล้วก็พระแม่รัศมี แล้วก็ พระแม่อุมานะคะ พระแม่อุมาเทวีน่ะ จะมีสองปางนะคะ ปางนะคะ ปาง ปางการีกับนะคะ ก็คือพระแม่กาลีนั่นแหละค่ะ แล้วก็พระแม่อุมานะคะ ท่านจะมีสองปางนะ พระแม่อุมาเทวีท่านจะมีปางการีอยู่ด้วยนะคะ มาดูตำแหน่งกันเลยค่ะนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นพระแม่สุรัสวดีนะคะ พระแม่สุรัสวดี คุณกำลังจะต้องใช้ความ คิดบาง คุณกำลังจะต้องใช้ความคิดนะคะ อย่างคมคายแบบแยบยลนั่นเองนะคะ แล้วนะคะ องค์ที่สองพระแม่อุมานะคะ พระแม่อุมาปางสุรัสวดีแป๊บหนึ่งนะคะ พระแม่สุอุมานะคะ อุมาเทวี ปางการีนะคะ เลิกติดต่อกับศัตรูเสียที ให้คุณเลิกติดต่อกับศัตรูเสียทีนะคะ ให้คุณเลิกติดต่อกับศัตรูเสียที เมื่อคุณคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณกำลังคุณคิดจะเลิกติดต่อ จะตัดออกไปเลยค่ะ ตัดออกจากโซเชียลได้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็นะคะ ลำดับที่สาม พระแม่รัศมีนะคะ พระแม่รัศมี แม้มีใครคิดขวางคุณอยู่นะคะ ไม่ให้คุณประสบความสำเร็จก็จริง แต่เขาจะทำอะไรคุณไม่ได้มากนัก เพราะว่านะคะ คุณเป็นคนขยัน คุณเป็นคนขยันนั่นเอง คุณเป็นคนมีคุณธรรม คุณมีศีลอยู่ในตัวใครทำอะไร คุณก็ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าคุณเป็นลูกรักของแม่ และแม่มาบอกว่าถ้าศัตรู คุณคิดถึงศัตรู คุณคิดจะทำลายศัตรูนะคะ เลิกคิดเลิกอะไรกับเขาเสียทีนะคะ อย่าอาฆาตแค้น ไม่ต้องไปสนใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ องค์ที่ห้านะคะ ที่ห้า นะคะ แป๊บนึงนะคะ ทุกคน องค์ที่สี่ค่ะ ไม่ใช่องค์ที่ห้า คือพระแม่อุมา อ่ะ มีผู้ใหญ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย คุณไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ มีเทพคอยคุ้มครอง มีพระแม่คอยคุ้มครองคุณอยู่นะคะ คุณจะคิดทำการสิ่งใด ก็ทำได้เลยค่ะ นะคะ มาค่ะนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ พระแม่บอกว่าพระแม่สุรัสวดีนะคะ พระแม่สุรัสวดีบอกคุณแบบนี้ แล้วพระแม่สุรัสวดีท่านอยากนะคะ มอบสิ่งใดให้คุณนะคะ ณ ช่วงเวลานี้ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ เอาเราเอาแรนดอมนี้นะคะ ไพ่มานะคะ พระแม่สุรัสวดีต้องการนะคะ อันนี้เป็นไพ่แรนดอมนะคะ ไม่ใช่ pick a deck หรือ pick a card นะคะ ขออนุญาต นะคะ พระแม่นะคะ พระแม่ทั้งสี่พระแม่นะคะ พระแม่สุรัสวดีอยากบอกหรือว่า ให้คำแนะนำอะไรกับคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะ พระแม่สุรัสวดี ท่านอยากบอกแนะนำอะไรกับคุณขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วยมาเปิดขอพระแม่สุรัสวดีมาเปิดให้ลูกด้วยนะคะ ขอเราองค์เทพพระพ่อ โอเคค่ะ ใบแรกค่ะ พระแม่สุรัสวดีบอกว่าความสุข นะคะ คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนเฉิดฉายอยู่แล้วนะคะ เป็นความสุขของทุกๆคนนะคะ ให้คุณมีความสุขในตัวคุณเอง ถ้าคุณมีความสุขเมื่อไหร่ สิ่งนั้นสิ่งหลายๆอย่างที่คุณปรารถนา ก็จะเข้ามาหาคุณแบบที่คุณก็ไม่คิดว่าจะเข้ามาหาความสุขความสมหวังความสำเร็จนี่คือพระแม่นะคะ พระแม่มาบอกเลยนะคะว่าชีวิตคุณกำลังจะไปได้ดี ชีวิตคุณกำลังสง่างาม นั่นเองนะคะ บางคนจะได้แต่งงานด้วยซ้ำ นะคะ บางคนจะได้เจอรักครั้งใหม่ นี่คือความรักนะคะ เป็นผู้ให้นะคะ ให้ให้บางคนเนี่ย คุณอย่าลืมนะคะ การให้อ่ะ บางคนเขาก็ไม่เห็นคุณค่าคุณนะคะ การให้คนเนี่ยนะคะ ต้องให้ให้ถูกคน บางทีเขาเป็นผู้รับมากเกินไป เขาก็ไม่ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นเวลาจะให้ใครคิดเสียก่อนนะคะ อะไรคะ เจ็ดดาบนะคะ การให้คนเนี่ย คุณต้องระวังด้วย บางทีเขารับจากคุณไป บางทีเขาก็โยนทิ้งก็ได้นะคะ เขาไม่ได้ตั้งใจจะรับของคุณน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นพระแม่บอกว่าให้ระวังคนให้ดี เพราะว่าคุณเป็นคนที่ใจดีกับคนอื่นมากเกินไป ระวังเขาจะมาแทงข้างหลังคุณนะคะ แล้วไงต่อคะ คุณถึงเวลาที่คุณจะเผชิญกับปัญหากับความจริงบางสิ่งบางอย่างแล้ว ใกล้ถึงเวลาที่คุณจะได้นะคะ ต่อสู้เผชิญกับปัญหากับบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองก็ตอนนี้คุณกำลังเผชิญอยู่นั่นแหละค่ะ แต่ถามว่าการเผชิญครั้งนี้ ความเสี่ยงครั้งนี้คุณจะชนะไหมนะคะ ให้ไพ่บอกนะคะ คุณกำลังเจอบางสิ่งบางอย่างที่นะคะ คุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานี้ให้ได้ ความสุข นะคะ คุณจะได้รับความสุขค่ะ คุณจะเผชิญปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วความสุขเต็มเต็มความรักครั้งใหม่ คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่นะคะ รักที่ไม่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนกับคุณ นั่นเองค่ะ แล้วอะไรต่อคะ ไพ่ใบสุดท้ายที่พระแม่สุรัสวดีจะมาบอก นะคะ บางสิ่งบางอย่างภาพลวงตานะคะ ภาพลวงตา บางสิ่งบางอย่างภาพลวงตานะคะ ให้มันเป็นภาพลวงตานะคะ บางสิ่งคนที่เข้ามาหาคุณ ภายนอกเขาอาจจะดูแบบดุร้ายแต่ภายในนะคะ เขาอาจจะเป็นคนดี แต่ภายนอกบางคนเป็นคนดี โอ้โห พูดเพราะไพเราะเพราะพริ้ง เขาอาจในในใจลึกๆของเขา เขาอาจไม่ชอบคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นภาพลวงตาค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราบอกแล้วนะว่าภาพลวงตาพระแม่บอกว่าให้ดูคนลึกๆ บางคนอาจจะมาหลอกคุณพูดจาเพราะทุกคนแหละค่ะ ชอบคนพูดจาเพราะใช่ไหมคะ นี่คือคำเตือนของพระแม่ค่ะ คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้มีความสักสุข มีรักครั้งใหม่ นั่นเองค่ะนะคะ ขอกองนี้นะคะ เป็นของพระแม่สุรัสวดี แล้วนะคะ พระแม่บอกว่าศัตรูที่อาฆาตมาตร้ายคุณพระแม่อุมา หรือว่าพระแม่การี นั่นเองนะคะ พระแม่การีท่านมาบอกอะไรให้กับคุณได้รับทราบคะนะคะ ช่วงนี้นะคะ ท่านมามอบอะไรนะคะ จำไว้นะคะ ถ้าเป็นพระแม่สุรัสวดีอ่ะ ท่านมอบความสุขให้คุณแล้วให้คุณพิจารณาเอาเองนะนะคะ ให้คุณพิจารณาให้ถ่องแท้ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นภาพลวงตาคนที่เข้ามาหาคุณ ให้ดูให้คุณดูคน ให้เป็นนั่นเองค่ะนะคะ แล้วไงคะ นะคะพระแม่นะคะพระแม่เราเอาตรงนี้นะคะพระแม่สุรัสวดีวันนี้ไพ่นะคะไม่ใช่กองนะไม่ใช่แบบ pick a deck หรือ pick a card นะคะทุกคน นะคะ ขออนุญาตพระแม่สุรัสวดีขอองค์พ่อพระเนตรมาช่วยเปิดนะคะศัตรูที่เข้ามาหาคุณนะคะคุณจะหลุดพ้นออกจากศัตรูไหมเพราะคำเตือนของพระแม่บอกว่าให้คุณตัดใจจากศัตรูจากมิตรร้ายของคุณอย่าไปใส่ใจคุณจะตัดได้ไหมคะ ตัดได้สิคะโบกมือลา bye bye เลยจ้าเนี่ยค่ะให้คุณโบกมือลา bye bye บล็อกทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเขาบล็อกคู่ครองของคุณใครที่เข้ามาไม่ดีคุณบล็อกเลยค่ะอันนี้แม่หมอใช้ได้กับตัวเองนะคะบล็อกเลยค่ะแล้วคุณจะไม่ลุ่มหลงเขาแล้วคุณจะไม่เสียดายเขานั่นเองนะคะถ้าเป็นความรักถ้าเป็นด้านการงาน นะคะถ้าเป็นด้านการงานหรืออะไรต่างๆคู่ที่แบบว่าเป็นศัตรูคุณอะถ้าคุณไปดูของเขาไปส่องเขาคุณก็เสพติดเขานั่นเองคุณให้ราคากับเขาแต่นี่คุณโบกมือ bye bye เขาแล้วจ้ะต่อค่ะ ความสุข แล้วคุณจะได้มีความสุขเหลือๆความสุขล้นๆโลกนี้จะกลายเป็นโลกใบใหม่ของคุณนั่นเองค่ะเมื่อนะคะคุณตัดจากศัตรูร้ายของคุณตัดออกไปไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปให้ราคาเขานั่นคือความสุขของคุณแล้วโลกนี้คุณอยากได้อะไรนะคะพระแม่กาลีจะสรรหามาให้คุณพระแม่จะมอบความสวยความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยพระแม่คือพระแม่ที่ปราบศัตรูมารทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนะคะต่อค่ะ นะคะเห็นไหมคะดาราท่านหนึ่งเขาบูชาพระแม่พระแม่กาลีแล้วเขารวยเป็นร้อยล้านพันล้านนี่แหละค่ะคุณในอนาคตนะคะถ้าคุณบูชาพระแม่กาลีนะคะสิ่งที่คุณได้มาคือรวยเหลือๆรวยล้นๆนะคะ ความเป็นจริงนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างนะคะการเงินการงานทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้สมปรารถนานะคะคุณจะได้สมปรารถนานั่นเองค่ะนะคะเจ็ดเจ็ดทุกคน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  ทุกคน ทุกคนเห็นอะไรนี้ไหมคะ นะคะเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะเจ็ดเจ็ดทุกคนนะคะ จักรวาลเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามตัวเลยนะคะคือจักรวาลคือองค์พระแม่ทั้งสี่พระแม่มาอวยพรให้คุณนี่คือคุณระวังนะคะ ใครมาตรงไหนให้คุณเตรียมรับมือรับสถานการณ์คุณรับสถานการณ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นคนที่ชอบท้าทายอยู่แล้วนะคะป้องกันตัวเองไว้แม่บอกอย่างนี้นะคะให้เตรียมรับนะคะหมายถึงว่าการเผชิญกับอะไรต่างๆเผชิญในสิ่งที่ดีนะคะบางคนลงมือทำอะไรบางเกี่ยวกับงานเราบอกเลยนะคะศัตรูที่อยู่ในที่ทำงานของคุณคุณโบกมือบ๊ายบายเลยจ้ะบางคนนะคะออกมาจากที่ทำงานเก่าแล้วแล้วแบบว่า เพื่อนร่วมงานในสถานที่ทำงานเก่าอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แอบแบบว่าทำเป็นมา เอ้ยสบายดีเหรอ อย่างงู้นอย่างนี้ ที่จริงเขามาเอาความลับกับคุณ คุณต้องรู้เขารู้เรา รู้เขารู้เรานะคะ ลบสิบครั้งก็ชนะสิบครั้ง ถ้าคุณแบบว่า เอ้ย เขาหวังดีกับเรา เขาขนาดเราออกมาจากที่ทำงานเก่าแล้ว เขายังแชทมาหาเราไม่ใช่หรอกค่ะนะคะ เขามาเอาข้อมูลจากคุณว่าคุณดี อยู่ดีกินดีไหม เขาแค่มาเสแสร้งนะคะ ทุกคน ทุกคน แล้วคุณจะเจอความรัก แม่บอกว่า ลูกอยากได้สิ่งใดเล่า ถ้าลูกอยากได้ ลูกก็ขอพรจากแม่ได้เลย ลูกอยากได้ความรักนะคะ จากผู้ชายอยากเจอเนื้อคู่ ลูกก็จะได้ค่ะนะคะ ลูกก็จะได้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือสิ่งที่พ่อแม่บอก ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะเหลือๆ คุณจะร่ำรวย คุณจะเจอคู่รัก และพระแม่ก็จะให้วันนี้เป็นวันของพระแม่รัศมีนะคะ เป็นวันของแม่แม่วันวันศุกร์จะเป็นวันของแม่แม่นะคะ ทุกคน แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อให้ใบสุดท้ายแม่อยากจะบอกอะไรคะ ก้าวไปข้างหน้าความรักกำลังจะเข้ามาหาคุณ ความรักกำลังจะเดินทาง การงานของคุณจะมั่นคงนะคะ คุณไม่ต้องกลัวอะไร คุณจะได้ทำงานในโลกออนไลน์ด้วยนะคะ การงานของคุณตอนนี้ทะยานมีแต่คนอิจฉา เฝ้ามองความสำเร็จของคุณที่ทำงานเก่าเขาก็เฝ้ามองความสำเร็จของคุณ ถ้าใครนะคะ หรือว่าคู่แข่งของคุณ เขากำลังจ้องตา เขาเห็นคุณมีความสุขความอิ่มเอม คุณทำอะไรคุณก็มีออร่า เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปสนใจเขาตัดเขาออกจากโลกโซเชียลของคุณนะคะ ไม่ต้องไปติดตามเขาไม่ต้องอะไร ตอนนี้เขารู้สึกว่าโอ้โหคุณเด่นคุณดังกว่าเขา คุณดีขึ้นกว่าเขา นั่นเองศัตรูพ่ายแพ้ค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ ขอเป็นพระแม่รัศมีองค์ที่สามคือพระแม่รัศมีนะคะ พระแม่รัศมีอยากบอกอะไรนะคะ พระแม่รัศมีนะคะ อยากบอกอะไรคะ ขออนุญาตเลื่อนนะคะ พระแม่รัศมี นะคะ พระแม่รัศมีนะคะ อยากบอกอะไรนะคะ ขออนุญาตดึงไพ่นะคะ มาอีก วันนี้แม่หมอใช้ไพ่หลายสำรับนะคะ ทุกคนนะคะสำรับนี้นะคะ ของพระแม่รัศมีนะคะ นะคะ ขออนุญาตนะคะ กรีดไพ่ก่อนนะนะคะ ขออนุญาตกรีดไพ่ก่อนนะคะ นะคะ มาค่ะ พระแม่รัศมีจะอวยพรอะไรนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าใครอยากขอความรัก ขอการเงินนะคะ เพราะแม่รัศมีเป็นแม่ที่แห่งความร่ำรวยนะคะนะคะ คุณจะมีความสุขแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงขอสับไพ่อีกรอบนะคะ รู้สึกว่าไพ่ยังไม่แตกดี นะคะ อ่ะ ถ้าแม่อยากให้พรอะไรคุณนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ ก้าวไปข้างหน้าสิจ้าลูก ก้าวไปแบบความที่รักตัวเอง แม่บอกอย่างนี้นะคะ ให้คุณก้าวไปข้างหน้านะคะ คุณฝันอะไรคุณก็ก้าวไปตามนั้นแหละค่ะ แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนา แม่บอกอย่างนี้นะคะ อย่าอยู่กับที่นะคะ แล้วไงต่อคะ ความสุข ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กำลังเดินทางมาหาคุณ นั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณอยากได้อิสระนะคะ ชีวิตของคุณจะมีอิสระนะคะ ไม่ต้องยึดติดอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่ต้องยึดติดภาษีสังคม ไม่ต้องยึดติดคำนินทาว่าร้ายของคนอื่น แล้วคุณจะมีความสุขค่ะ คุณอยากได้อะไร คุณอยากได้อะไรคะ นะคะ ขอเลยค่ะ มองหน้าพระแม่แล้วก็มองหน้านะคะ พระแม่ทั้งสามองค์ แล้วคุณขอเลยค่ะ ตอนนี้พระแม่องค์ลงมาตรงนี้แล้วค่ะ จัดเมนไม่ว่าคุณขออะไรณช่วงเวลานี้นะคะ คุณจะได้ตามที่หวัง คุณขออะไรคะ นะคะ เดี๋ยวขอรอขอเป็นตัวแทน เราคิดว่าทุกคนน่าจะตรงใจกับเรานะ นะคะ ขอให้คุณหลุดพ้นออกจากอุปสรรคนะคะ คุณขอให้คุณหลุดพ้นเจาะจากอุปสรรคปัญหาที่มันรุมเร้านะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหาอุปสรรคที่มันรุมเร้านะคะ คุณขออย่างนี้ใช่ไหมคะนะคะ แล้วคุณจะได้ไหมนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันต้องรอจังหวะเวลานะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ บางทีอ่ะนะคะ มันยังคลุมเครืออยู่ คุณต้องการออกจากอุปสรรคปัญหาอะไรเล่า ถ้าอุปสรรคปัญหาด้านการงานนะคะ กับการเงินสองอย่างนะคะ จะได้ไหมคะ ได้ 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 คุณจะได้มีโชค มีชัย มีเงินนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ รวยเหลือๆ รวยล้นๆนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหาสองสิ่งก็นะคะ เมื่อกี้เราถามนะคะ ว่าคุณจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหาการงานและการเงินไหมนะคะ แล้วไพ่ก็ออกมาบอกว่าเป็นราชาถือเหรียญ ความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะ นี่คือพระแม่ออกมาย้ำเตือนนะคะทุกคน แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อนะคะ การงานก็จะเราของานกับเงินใช่ไหม เงินเข้ามาคือราชาถือเหรียญ และงานเข้ามาคือราชินี คุณจะโดดเด่น ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะอู้ฟู่มากนะคะ แล้วคุณจะได้เจอคู่รัก เพราะแม่พระพระแม่รัศมีเป็นเรื่องการเงิน แล้วก็คู่รักนะคะ จะถ้าคุณขอเรื่องความรัก คุณจะเจอผู้ชายรวยนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่รวยกว่าคุณ เก่งกว่าคุณ เก่งทุกด้านนะคะ บางคนเป็นหัวหน้างานคุณด้วยซ้ำค่ะ ต่อไปค่ะ คือพระแม่อุมา พระแม่อุมาคือพระแม่ด้านความยุติธรรม ทุกคน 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 มันล่วงออกมา มันล่วงออกมานะคะ ล่วงออกมาก็อ่ะ นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะเจอผู้หญิงโสด แต่เป็นแม่ม่ายมีพันธะ แต่เขารวยเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะเจอผู้ชายรวย รวยกับรวย บางคนนะคะ คุณขอเรื่องเงิน คุณจะขายที่ขายทาง การเงินของคุณจะพุ่ง นั่นเองค่ะ นะคะ แล้วก็ไพ่สุดท้ายคือนะคะ ไพ่สุดท้ายคือนะคะ เราขอเป็นไพ่นี้นะคะ ของของพระแม่อุมานะ ของพระแม่อุมาเราขอเลื่อนแป๊บนึงนะคะ ทุกคน ทุกคนจะได้เห็นนะคะ ขอพระแม่อุมาเทวีนะคะ อ่า พระแม่อุมาเทวีเป็นความรักนะคะ ความรักที่ท่านเป็นคนใจดี แต่ว่าท่านจะไม่มีทรัพย์สมบัติเท่าพระแม่รัศมีนะคะ พระแม่รัศมีนะคะ จะเป็นผู้มีทรัพย์สมบัตินะคะ แล้วก็ด้านความรักนั่นเองนะคะ ขอองค์พระพิฆเนศประทานความสำเร็จ ให้ด้วยเถิด พระแม่อุมาเทวี อยากจะมาให้ลูกดวงของลูกได้เจออะไรคะนะคะ การงาน คุณจะมีงานเข้ามานะคะ ทั้งสองงานเลยค่ะ งานออนไลน์และออฟไลน์เห็นไหมคะ คุณตัดศัตรูออก แล้วงานของคุณจะพุ่ง งานของคุณจะเข้ามาเหลือๆ ล้นๆ รวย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 นะคะ ทุกคนนะคะ อ่ะต่อค่ะ แล้วพระแม่อยากให้อะไรคุณคะ พระแม่บอกว่าคุณจะได้เจองานบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณทำแล้วคุณมีความสุข แล้วไงคะแม่ แล้วคุณจะเฉิดฉายในวงสังคม คุณเป็นผู้ให้อยู่แล้ว เหมือนพระแม่มาริ พระแม่อุมา พระแม่อุมาเป็นพระแม่ที่ใจดีด้านความรักความสงบนะคะ ถ้าใครไปขอเรื่องความรักขอแม่อุมาได้นะคะ เพราะว่าท่านเป็นแม่ที่แบบใจดีที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าท่านไม่ค่อยมี ถ้าขอเรื่องเงินต้องไปขอพระแม่รัศมี นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อ ท่านบอกแต่ถ้าความงดงาม บางท่านไปขอความงดงามกับท่านขอทรัพย์สมบัติท่านก็ให้นะคะ เพราะว่าท่านใจดีอยู่แล้ว พระแม่นะคะ ท่านใจดี คุณจะสวย คุณจะมีออร่า คุณจะหนุ่ม คุณจะหล่อขึ้น นั่นเองนะคะ แล้วแต่คุณเป็นคนใจดีมากเลยนะคะ ท่านบอกว่านะคะ อย่าใจดีเยอะ บางคนจะได้เจอนะคะ คู่นะคะ ที่เหมาะสมกับคุณนะคะ คุณไปขอความรักกับท่านได้นะนะคะ ชัยชนะนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จทั้งการงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะว่าหนึ่งดาบ คุณเผชิญมาปัญหาหมดแล้วศัตรูจะพ่ายแพ้ให้แก่คุณ ศัตรูทั้งหลายที่มาในรูปแบบเพื่อน ที่มาในรูปแบบมิตร มิตรที่ไม่ถาวร มิตรอยู่กับเพื่อนให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังคำพูด อ่ะ โทษที อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด ใช่ไหมคะ เวลาคุณอยู่คนเดียวคุณจะแบบว่าคิดฟุ้งซ่านใช่ไหมคะ อ่ะ อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังคำพูด เพราะคำพูดเวลาเราพูดไปเรากู้คืน เรากู้คืนเหมือนคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะคะ เหมือนไฟล์บางไฟล์ไม่ได้ ให้ระวังคำพูด คำพูดเมื่อมันหลุดออกจากปากเราไปแล้ว โลกนี้คือโลกโซเชียล เมื่อมันหลุดไปแล้วเราแก้ไขกลับคืนมาไม่ได้ แล้วเขาเราพูดให้เขาแค่เนี้ย แต่ทำไมคะ แต่เขาเอาไปต่อต่อต่อเป็น โอ้โห เป็นเรื่องเป็นราว เป็นแบบซีรีส์ซีรีส์หนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานะคะ เพื่อนที่ไม่ว่าคุณจะสนิทไม่สนิท อย่าให้เขาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อย่าให้เขาร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เขาแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นแม่หมอฝากไว้นิดนึงนะคะ ทุกคน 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 แม่บอกว่า แม่บอกว่าไหนเจ้าว่าเรา เจ้าว่าเราเป็นผู้ไม่มีเงินใช่ไหม ไม่ใช่แม่หนูไม่ได้บอกว่าแม่ไม่มีเงิน หนูแค่บอกว่าถ้าไปขอเรื่องเงินอ่ะ ขอได้เยอะสุดคือพระแม่รัศมี แล้วแม่ก็ประทานเงินโชคลาภมาให้คุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคะ โชคลาภแบบจุกๆเลยจ้า โชคลาภแบบจุกๆเลยค่ะทุกคนค่ะ Congratulation นะคะ นี่คือสิ่งที่พระแม่มอบให้นะคะ สิ่งที่พระแม่มอบให้คุณ นั่นเองค่ะทุกคน ทุกคน นะคะ ปัญ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเคลียร์ได้นะคะ ปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณจะเคลียร์ได้นั่นเองนะคะ เพราะชัยชนะอยู่แค่เอื้อมค่ะ แล้วพระแม่ออกมาย้ำเตือนว่าคุณจะได้ไหมนะคะ เราถามว่าคุณจะได้ไหม ได้ทุกคนดูเก้าเหรียญนี่ดิ ทุกคน ทุกคน ออกมาย้ำเตือนทั้งพระแม่รัศมี พระแม่อุมาเทวี ออกมาให้ทรัพย์ให้โชค คุณจะขายที่ขายบ้านขายอะไรได้ที่เป็นเกี่ยวกับค่าในหน้า แล้วรวยเหลือๆ รวยฉ่ำๆ บางคนจะมีโชคมีลาภ นั่นเองค่ะ อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จบนะคะ รวยเหลือๆ รวยฉ่ำๆ รวยล้นๆ แทบจะไม่มีอุปสรรค แต่ให้ระวังนะคะ ระวังคนนะคะ ที่มาในเงามืดของคุณ นั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอก็นะคะ ขอให้ทุกคนรับนะคะ แล้วองค์พ่อพิฆเนศนะคะ ความสำเร็จนะคะ องค์พ่อพิฆเนศอยากบอกอะไรทุกคนคะ ขออีกใบหนึ่งได้ไหม ขออีกใบหนึ่งให้พ่อพิฆเนศเป็นใบจบค่ะ ทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย นับจากนี้การงานการเงินคุณจะรุ่งเรือง อู้ฟู่เลยค่ะนะคะ อู้ฟู่เลย ฉ่ำๆรวย ฉ่ำๆรวยเหลือๆ นี่คือองค์พ่อพิฆเนศมาย้ำเตือนอีกที การเงินของคุณ โอ้ทุกคนเราจะวางไว้ตรงไหนดี ทุกคนมีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เก้าเหรียญเก้าถ้วย ทุกคน เอาปิดตรงนี้แล้วกัน อ่ะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ทุกคนนะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนน้อมรับได้เห็นไพ่แรนดอมนี้เร็วๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ